สัญโญชนิกาทิฏฐิ ทิฏฐิเป็นเครื่องประกอบสัตว์ไว้ในภพ มีความถือผิดด้วยอาการสิบแปดเป็นไฉน ทิฏฐิคือทิฏฐิคตะ ทิฏฐิรกชัฏ ละถึง ทิฏฐิเป็นเหตุให้ถือผิด ทิฏฐิเป็นเหตุให้ลูบคลำ สัญโญชนิกาทิฏฐิ มีความถือผิดด้วยอาการสิบแปดเหล่านี้ ทิฏฐิอันผูกพันด้วยมานะว่าเป็นเรา มีความถือผิดด้วยอาการสิบแปดเป็นไฉน ทิฏฐิอันผูกพันด้วยมานะว่าตาเป็นเรา ทิฏฐิไม่ใช่วัตถุ วัตถุไม่ใช่ทิฏฐิ ทิฏฐิและวัตถุนี้เป็นทิฏฐิอันผูกพันด้วยมานะว่าเป็นเราที่หนึ่ง ทิฏฐิอันผูกพันด้วยมานะเป็นมิจฉาทิฏฐิ ละถึง เหล่านี้เป็นสังโยชน์แต่ไม่ใช่ทิฏฐิ ทิฏฐิอันผูกพันด้วยมานะว่าเป็นเรา คือความลูบคลำด้วยความถือผิดว่า หูเป็นเรา ละถึง มโนวิญญาณเป็นเรา ทิฏฐิไม่ใช่วัตถุ วัตถุไม่ใช่ทิฏฐิ ทิฏฐิและวัตถุนี้เป็นทิฏฐิอันผูกพันด้วยมานะว่าเป็นเราที่สิบแปด ทิฏฐิอันผูกพันด้วยมานะเป็นมิจฉาทิฏฐิ ละถึง เหล่านี้เป็นสังโยชน์แต่ไม่ใช่ทิฏฐิ ทิฏฐิอันผูกพันด้วยมานะว่าเป็นเรา มีความถือผิดด้วยอาการสิบแปดเหล่านี้